จากการใช้งานมาหลายปี เนื่องจากบริเวณพื้นที่ตั้งอาคารเป็นที่รั่วกัดดิน ฝ้าเพดานชำรุด พื้นไม้ชำรุด ตรงไม้เนื้อแข็ง ควรให้งดใช้อาคารเรียนดังกล่าว ทางโรงเรียนจึงกล่าว ทางโรงเรียนจึงทำหนังสือขออนุญาตรื้อถอนอาคารเรียน ไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทและได้รับการอนุญาตให้รื้อถอนตามระเบียบ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับเหมาได้ดำเนินการส่งมอบอาคารเรียนให้กับทางโรงเรียน จึงได้ย้ายนักเรียน คณะครู พร้อมอุปกรณ์ต่างๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางมูลนิธิได้เดิน
ที่ร่วมกตัญญูนะครับในการ มอบอาคารเรียนนะครับแห่งนี้แห่งที่
มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นอกจากจะมีวัตถุความร่วมมือกับหน่วยงานและภาครัฐ เสาธงที่สูง เก้า เมตร และหอซุ้มพระแห่งที่ สามสิบเจ็ด วันนี้ ขอส่งมอบอาคารเรียนมูลนิธิร่วมกตัญญูแห่งที่ สามสิบเจ็ด นี้ เพื่อเป็นสมบัติของโรงเรียนวัดสระไม้เป็นการส่งเสริมเยาวชนของชาติให้มีความรู้ที่จะนำกลับไปพัฒนาชุมชนและประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองเยาวชนรุ่นหลัง สืบไป
ครับและในโอกาสนี้นะครับขอได้เชิญท่าน ดรนำหนังสือใส่กระเป๋าให้กับนักเรียนได้เลยนะครับ นำธงพิชัยฤกษ์นะครับมอบให้กับ ดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับจะได้เป็นประธานได้นำธงพิชัยฤกษ์นะครับมอบให้กับท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับขอเชิญครับ
ครับขณะนี้นะครับในส่วนของการนำธงพิชัยฤกษ์นะครับจากนักเรียนจาก ท่าไม้นะครับที่เป็นของจิ๋วซอฟต์พาวเวอร์ระดับประเทศของเรานะครับได้มอบให้กับท่านดรรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองครับผม
เดี๋ยวเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนับถอยหลังเดี๋ยวนับถอยหลังครับผม
มานับถอยหลังพร้อมกันนะครับเก้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับเป็นมงคลของพวกเราและทำการเปิดป้าย พร้อมด้วย ข้าวตอกดอกไม้นะครับ
เทวะ ตันโตเอวะภวังเวชโยโหหิจยาสุจยมะวะเลหะปราจิตปันลังเกติเสปตเวโป กะเลหะปิเสเกสัพพะพุทธานามา ติตาสุขโนสุโมโหโต
รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับและดรอภิวัฒน์นะครับ สนิทวงศ์ณอยุธยานะครับก็พร้อมด้วยคณะดารานะครับได้ทำการส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปนะครับจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับได้เป็นเกียรติในการทอดถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับจำนวนเก้าท่านด้วยกันนะครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยว เราจะได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติเก้าท่านที่จะได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมให้แด่พระคุณเจ้าก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับใน เบื้องต้นนะครับประกอบ ราม
เรียนเชิญผู้อำนวยการวิรัตพุ่มเข็มนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองยางและเรียนเชิญผู้อำนวยการปรีชาสุขมีนะครับได้ให้เกียรติ ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์ขอเรียนเชิญครับ
ขออนุญาตมีข่าวผู้ในการโรงเรียนชุมชนวัดโคติการาม ท่านที่แปดท่านผู้ในการปรีชาสุขมีและท่านที่เก้าท่านผู้ในการประเสริฐและท่าน ผู้ในการวิรัตพุ่มเข็มนะครับขอ
เราเรียนเชิญท่านหัวหน้าสมศักดิ์นะครับได้ ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมด้วยนะครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจ
ขอ ขออนุโมทนาบุญนะครับของทุกท่านด้วยนะครับ
สันติสาสลัง เอวะเมวะ อิทิกโต สัพเพเปตุสัพพะ ตุมาเต ภวะ วันตรายโย ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขี
จากโรงเรียนที่มีเด็กจำนวนเพียงเล็กน้อยด้วยความตั้งใจที่พระเดชคุณท่านนะครับได้เห็นคุณค่าของการศึกษามีการ
สัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
ตนา วิลังขำ มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสระไม้แดง เป็นวันแรก ซึ่งมีหลวงพ่อมหาสมนึก กิตติโก เจ้าอาวาสวัดวิจิตรรังสรรค์ พร้อมด้วยจากนี้ฝ้าเพดานชำรุด
เรียนท่านนะครับตอนนี้จะได้มีการรับมอบ
พื้นไม้ชำรุด ต้นไม้ในเขตรับพื้นไม้ชำรุดเสียหาย
วัตถุมงคลนะครับจากพระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระชัยนาทมุนี
สภาพอาคารไม่มีความมั่นคงแข็งแรงอาจเป็นอันตรายต่อการใช้งาน
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดชัยนาทนะครับ
สองพฤษภาคม
รับมอบวัตถุมงคลนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับท่านพระครูท่าน
สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงาน ดำเนินการเกี่ยวกับการนำวัสดุที่ได้ไปใช้ประโยชน์ และดำเนินการแจ้งจำหน่ายสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวออกจากระบบทะเบียนที่ราชพัสดุประเภทสิ่งปลูกสร้างอยู่บนที่ดินมิใช่
ที่หลังนะครับฝากชมพระพุทธมงคล
เมื่อวันที่ สองถึงวันที่ยี่สิบกันยายน พุทธศักราช
ส่งมอบอาคารเรียนชุมชน
สองพันห้าร้อยหกสิบ
ร่วมกตัญญูแห่งที่สามสิบเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับมาที่เดิมนะ เราต้องกลับมาที่เดิม
เดี๋ยวบริเวณด้านนี้ยังเป็นเพียงว่าท่านสามารถที่จะจับเก้าอี้นะครับมานั่งบริเวณด้านในอาคารได้
มาในการสร้างอาคารเรียนจาก
นะครับ
ท่านที่เรามาที่เชิญเราได้รับโอกาส พระคุณโปรดกรุณาครับและเป็นภาพของความร่มเย็นเป็นสุขของโรงเรียนแห่งนี้และโดยการนำของท่านผู้การอุปการและก็ทีมงานครูและคณะกรรมการสถานศึกษาครับ
ก็ได้กล่าวว่า ทศเถียร ทศเถียรเสีย พ่อไทยโถประทุ ต้องพระแสงสอนชุดชั่วกา ออกฤทธิวร อาอายุยืนขยาดอยู่แล จบช่องพระวช้า ช่วงขึ้นคำสอน ภูทรแผงผูกเท้าทศกัณฐ์ เสียงกับกองจากกันกราบพื้น ไต่สูงสุดชีวันรายเวท สะกดติดสนิทฟื้นโกรธซึ้งคือไฟ หมายใจพิฆาตเจ้าจักทาน จับทะลือรมมานมุ่งหนาว บัดองค์พระอวตาร พักเพ่ง กรุณาสวดพระตีคูณ รุ่งขึ้น ทศกัณฐ์ออกรบด้วยมือเพลิงแทงสุดทรวงอกทว่าถูกพระรามแผงสอนพรหมาตัดคอขาดกระเด็น แต่ก็นำกลับมาต่อได้ แผลสนิทประสานในขณะเมื่อนั้นแล แล้วฝ่ายกองทัพของทศกัณฐ์ก็ ยกทัพถอยหนีนะครับโดยการนำของหนุมานพระรามและหาย
และคุณครูนะครับสวรัตน์คุณโชตินะครับคุณครูโรงเรียนบ้านท่าไม้นะครับมารับรางวัล
ก็เป็น ใช้ระยะเวลาพอสมควรทราบข่าวว่าจะใช้เวลาช่วงพักกลางวันนะครับในการฝึกซ้อมนักเรียนซึ่งในการฝึกซ้อมกว่าจะได้ท่วงท่าลีลาการไร่รำ
สวัสดีค่ะกับลูก
นะครับก็ต้องใช้ ความอดทนแล้วก็ความมีวินัยในการฝึกซ้อมเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ถ้าทุกท่านมีโอกาสติดตามทางเพจของโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนบ้านท่าไม้โรงเรียนโพงาม
นะครับให้การสนับสนุนและให้การช่วยเหลือนะครับเพื่อเป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับที่จะเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ
เรียบร้อยครับ
หนึ่งตัวอย่างดีๆของโรงเรียนวัดสระไม้แดงนะครับในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานดำรัสไว้ว่าเป็นครูชั้นไหน
ครับ เรียบร้อยครับลูกอ่า
เราฝากนักเรียนด้วยนี่คือสิ่งที่คุณครูและท่านผู้การและคณะคุณครูของโรงเรียนแห่งนี้สานต่อสิ่งดีๆให้กับนักเรียนครับ
ในวันนี้ก็จะได้ถือโอกาสนะครับที่จะได้แสดงนะครับเพื่อให้กับทุกท่านได้รับชมกัน
วันนี้นอกจากการรับชมแล้วของ อีกนิดนึงผมนี้นะครับเรื่องเสียงนี้ครับ เนี่ย เอ ของได้รับความรู้น้องนะครับของนักเรียนโรงเรียนสามแม่แดงครับทำการแสดงวันนี้ผู้ปกครองสกรและคำนะครับอนุบาลเตรียม
สมบูรณ์อนุบาลชั้นปีที่หนึ่งเด็กชายวรชัยสุดเสงพันธ์
ขออนุญาตเอาแบบเด็กเขาอยู่ช่วงบ่ายบางคนอาจจะหายไปถ้าเกิดมันปรับยังไงเดี๋ยวไปเปลี่ยนได้ ขออนุญาต เด็กน้องน้ำเงินครับน้องน้ำเงินคนที่สี่น้องน้ำเงินครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่ตามเนาะ คนที่ห้าเด็กชายชัชวินพุทธพรหมจันทร์นะครับอ่านี่ถูกต้องนะครับ
นะครับด้วยรับของท่านด้วยนะครับเพราะว่า
ยานิตบุญเนตร อันนี้ถึงคุณยานิตนะครับ ต่อไปเด็กชายวีรพัฒน์นาคศิดารา ต่อไปเด็กชาย เป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับครั้งหนึ่งเราได้มาร่วมกับญาติและพัฒนานะครับได้จัดทำโดยนักเรียนนะครับของโรงเรียนวัดท่าไม้นะครับอีกหนึ่ง
กล่าวคือ อยากพูดออกมาจากหัวใจนะคะมีตรงนี้เต็มสองหน้าเมตตานะคะถ้าไม่มีแม่ในวันนั้นที่ไม่ส่งมูลนิธิไปเที่ยวดูตามเพจนะคะแล้วก็ติดตามจนเราได้ส่งหนังสือไปนะคะเกือบสองปีกว่าจะได้คำตอบรับมานะคะ โดยท่านสมศักดิ์นะคะท่านสมศักดิ์โทรมาบอกว่าหนังสือถึงแม่แล้วนะคะท่านมอบอาคารให้นะเราบอกท่านสมศักดิ์ว่า ท่าน จริงๆนะคะท่านไม่ได้หลอกหนูเล่นนะหนูขอ